มเหมือนไฟ มาสุม มีสิ้น
เลือดก้อนเดียว ที่ไร้ค่า ต้องโยน ให้หมา มันกิน
คุณพ่อศักดิ์ชัยรับรางวัลด้วยครับ
มีลูกสาวกับเขาอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือนวลจันทร์ ผ่านไปหลายปี ฉันกับผัวอุตส่าห์วางอนาคตไว้ให้หวังจะได้ดิบได้ดีแต่งงานกับพระสรศักดิ์
แกอย่าสนใจเลยยายนิ่ม คนเรานั้นเกิดเป็นพ่อเป็นแม่
เวลาเดียวกับที่นวลจันทร์ผู้เป็นลูก
มีลูก
ต้องหนีมาถึงบ้านของพ่อและแม่เขาครับ
ไม่รักดี
แม่
หอบลูกในท้องมาด้วยครับนี่
พ่อจ๋า
เสียงใครว่าอีนิ่ม
พ่อจ๋าแม่
เดี๋ยวฉันออกไปดูก่อนก็ได้นะพี่นะ
แม่จ๋า นวลจันทร์เองจ้า
อีนวล
แม่
มึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
แม่
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าถ้าหากว่ามึงออกจากบ้านกูไป มึงไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอ๋อ คุณหญิงนวลจันทร์เจ้าข้าเจ้าขา วันนี้กลับมา สภาพไม่ต่างกับหมามึงจะกลับมาที่นี่ทำไม
แม่ ตอนนี้นวล หนีร้อนมาพึ่งเย็น นวลไม่มีที่ไปแล้วจ้ะแม่
ใครมาเลยอีนิ่ม
คุณพี่ออกมาดูสิเจ้าคะ
พ่อ พ่อจ๋า
เอาข้ามึงกองไว้ตรงนั้นแหละอีนวล มึงเป็นลูกในไส้ของกูก็จริง แต่ชีวิตอนาคตมึงที่กูเลือก แต่มึงไม่เชื่อให้กูเลือกให้ มึงกลับมาเลือกเอง และณเวลานี้ มึงสมสารกลับมาหากูที่บ้าน มึงมีปัญหาอะไร
พ่อ นวลจันทร์ไม่มีที่ไปแล้ว นวลจันทร์อยากจะกลับมา กราบขอโทษพ่อกับแม่ ในสิ่งที่นวลเคยทำผิดเอาไว้ แม่จ๋า พ่อจ๋า อภัยให้นวลเถิดนะ
มึงจะมาขอโทษพวกกูในวันนี้เหรออีนวล มึงจำได้ไหม วันที่กูวางอนาคตไว้ให้มึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มึงทำความฝันกูพังทลาย มึงหักหน้าพ่อกับแม่โน่น มึงหนีไปกับไอ้ก้าแล้ววันนี้มึงสมสารกลับมากูบอกเลยนะ
แม่
เลือดก้อนเดียวกูโยนให้หมามันกินได้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของกูมึงมาทางไหนออกไปทางนั้น
แม่แม่แม่จ๋า พ่อจ๋า
พี่ออกไปเคลียร์เลยเจ้าค่ะ
นวลขออยู่ด้วยนะ
มึงอยู่ที่นี่ มึงเป็นอะไร ที่มึงกลับบ้านมา ฮะอีนวล มึงออกจากบ้านกูไป
พ่อ ให้นวลอยู่ด้วยนะพ่อนะ นวลขอโทษแต่นวลไม่มีที่ไปแล้วจริงๆฉันขออยู่ด้วยนะ
มึงออกไป ออกไป
พ่อ
ไล่มันไป
มึงเป็นอะไร
แม่
มึงออกไป
แม่
กูบอกให้มึงออกไป
แม่ แม่นวลขออยู่ด้วย
ออกไม่ออกไป
ไม่ ไม่พ่อจ๋า พ่อ นวลขออยู่นะ
ออกไป
ไล่มัน
โอ๊ย
และแล้ว
ไป
โอ๊ย โอ๊ย
พี่
โอ๊ย
นวลก็เจ็บท้องขึ้นมาครับ
โอ๊ยแม่
เป็นไรเอ็งเป็นไรลูก
ช่วยนวลด้วย
เอ็งเป็นอะไร
นวลปวดท้องจ้า
ปวดท้องเอ็งปวดท้องตรงไหนเนี่ยแม่จะพาไปหาหมอ
ปวดท้อง
อีเล็ก
ปวดท้องจะคลอดลูกจ้ะแม
ปวดท้องจะคลอดลูก
่ โอ๊
คุณพี่
ย ช่วยด้วย
อีนวลมันตั้งท้องมันเจ็บท้องจะคลอดลูก ฉันขอร้องเถอะนะเจ้าค่ะ เรื่องทุกอย่างให้วางลงก่อน
โอ๊ย
ช่วยมันก่อนถ้าไม่เห็นแก่หน้าอีนวล เห็นแก่หลานแล้วเถอะนะเจ้าค่ะคุณพี่
โอ๊ ย ช่วยด้วย
ฉันขอร้อง
แม่
เดี๋ยวแม่จะช่วยเองนะเดี๋ยวแม่จะไปเอาของมาทำคลอดให้รอตรงนี้แป๊บนึงนะลูกนะ
แม่ โอ๊ย
นี่กูเห็นกับหลานกูนะอีนวล
โอ๊ ย
มึงเจ็บท้อง อีนิ่ม มึงช่วยเหลือลูกซะ
เกาะแม่ไว้ เดี๋ยวแม่จะช่วยเองเอง
ให้เจ็บคัน
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ปั่นปวดปั่นปวดรันจวนจิต
ค่อยๆนะลูก
นอนบิด ดินร้อนโอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็นๆ
ทนไม่ไหว น้ำคลำแตกเลือดสาดเลือดสาดแทบขาดใจ
ไม่เป็นไรเกาะไว้นะลูก
ลมเบ่งไหล ได้
เกาะไว้
จุดอ้อย คลอดบุตรพัน
เอาลูก
อ้อย
หนึ่ง
ช่วยด้วย
สอง
และแล้ว นวลจันทร์ก็ได้คลอดลูกออกมาทันทีครับ
นวล
พี่
นวลลูกพ่อ
ท่านผู้ชมครับ
ให้ลูกลูก
ฉากนี้น่าสงสารนวลจันทร์ครับอายุครรภ์ยังไม่ครบเก้าเดือน แต่ก็ต้องคลอดออกมาก่อนกำหนด นี่ครับคือ โอ้โห จิงโกแล้วกันครับโอ
ขึ้น้บ้านก่อนหนู
ตัว โอ้นี่มีควงเด็กด้วยโอ้โห นี่ ไม่รู้ว่าใครส่งมาครับเนี่ย
เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยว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  ถึงบทมึงออกแล้วเหรอเนี่ยฮะ มึงทงเลมาอย่างสวยงามเลยไอ้เติ้ล
วันนี้รับสองจ็อบครับ
สองจ็อบคืออะไร นี่นวลมันคลอดลูกอยู่
เล่นสองตำแหน่ง
ตำแหน่งแรกคือ
ตัวลมเบ่ง
ตัวลมเบ่งมีด้วยเหรอวะ
อะคนเราอยู่ดีจะคลอดได้ยังไงครับต้องมีลมพาเด็กออกมา
อ๋อเป็นตัวลมเบ่งพาเด็กออกมา
ใช่ครับเดี๋ยว ทำที่นี่แป๊บเดียวลมเบ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องเข้าไปเป็นลมตดในห้องน้ำอีกหลายคนเลย
มึงเบ่งเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
แล้วมึงจะกลับที่เดิมไหม
กลับแล้วครับ
อ่ะกลับได้กลับไป
เอาเด็กกันครับ อ่ะฝากนะ แล้วก็ขอความกรุณา
นี่พระเอก
เล่นกันให้ไวๆหน่อย คนดูเขารอดูกูอยู่
โอเค นวล
สักครู่ครับ
ครั้งนี้พ่อจะให้อภัยเจ้า บัดเดี๋ยวนี้เจ้าคลอดลูกมาแล้วเป็นชาย พ่อขอร้องเจ้าอย่างเดียวว่า ด้วยยามนี้ทุกวันนี้ พ่อตามใจเจ้ามามากแต่พ่อขออย่างเดียวให้เจ้า ตามใจพ่อบ้าง พ่อให้เจ้าทำอะไร เจ้าจะตกลงหรือไม่
พ่อจ๋า ถือว่าครั้งนี้ นวลจันทร์ได้มีโอกาส ไถ่บาปที่เคยทำผิดกับพ่อเอาไว้ ถ้าหากว่าพ่อต้องการอะไร ต่อไปนี้ นวลจันทร์จะตามใจทุกอย่างเลยจ้ะ
ขอบใจมากนวล
ฉันพาลูกไปอาบน้ำจ้ะ
พาลูกไปอาบน้ำอาบท่า
ไปลูก
นะจ๊ะแม่
ซะ